สวัสดีครับ วันนี้เรามาฟังพระคัมภีร์ ประจำวัน ที่ 20 มกราคมนะครับ เราจะมี พันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ พันธสัญญาเดิมก็คือปฐมกาลบทที่ 49 ถึง 50 ส่วนพันธสัญญาใหม่ก็คือมัทธิวบทที่ 13 ข้อ 31 ถึง 58 ฟังพระคัมภีร์กันทุกวันเลยนะครับ พระเจ้าจะได้อวยพร ผู้ที่ฟังและผู้ที่อ่าน ขอพระเจ้า อวยพรครับ เราเริ่มกันเลย ปฐมกาลบทที่ 49 ยาโคบทำนายถึงพวกลูกๆ ยาโคบก็ให้คนไปตามบุตรชายของท่านมา แล้วกล่าวว่า มาหาพ่อพร้อมหน้ากันเถิด แล้วพ่อจะบอกให้ลูกรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต พวกลูกของยาโคบมาพร้อมหน้า ฟังวาจาพ่อพร่ำคำสั่งสอน อิสราเอลพ่อเจ้ากล่าววิงวอนจำสุนทรรถถ้อยคอยพนอ รูเบนเป็นลูกหัวปีที่ดีนัก เจ้าเป็นหลักเข้มขลังพลังพ่อ เจ้าเป็นลูกหัวปีที่พ่อรอ เกิดเมื่อพ่อหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์ ลูกแข็งแรงแกร่งกล้าสามารถสุด เจ้าได้จุดความภูมิใจให้ชื่นขวัญ เจ้าเป็นเหมือนกระแสชนทันเชี่ยวพลัน คนสำคัญไม่ใช่เจ้าจงเข้าใจ เพราะทำผิดพลาดพลั้งทั้งที่รู้ เจ้าเป็นชู้เมียพ่อคลอเคลียใกล้ เจ้าขึ้นบนเตียงนอนผ่อนเกรงใจ เจ้าทำให้เตียงนี้มีมนทิน ซิเมโอนเลวีสองพี่น้อง ชอบจับจ้องอาวุธยุดดับดิน พ่อไม่ร่วมรับฟังทั้งไม่ยิน ยามเจ้าผินหน้าซุ่มประชุมกัน เพราะเจ้าฆ่าคนตายง่ายได้เหลือ ในยามเมื่อโกรธาพาหวาดวัน เจ้าทำวัวพิการสงสารครัน กลับขบขันนึกสนุกสร้างทุกวัว ข้าขอแช่งความโกรธโทษโทสะ เพราะโมหะเหี้ยมโหดทำโฉดชั่ว ให้กระจัดพัดพรากจากพวกตัว ไปอยู่ทั่วแดนยาโคบพบเคราะห์กรรม พึงกระจายปะปนชนเผ่าอื่น ทนขมขื่นชีวีเขายีย่ำ ท่ามกลางชาวอิสราเอล เคี่ยวเข็นทำต้องตรากตรำเพราะตัวทำชั่วเอง ยูดาเอ๋ยพี่น้องร้องสรรเสริญเจ้าเผชิญศัตรูรบสู้เก่ง เจ้าหิ้วคอศัตรูด้วยตัวเอง พวก พี่น้องเกรงยิ่งนักรักบูชายูดาเก่งเกรียงไกรคล้ายลูกสิง เขาเก่งยิ่งซ่อนเมื่อเหยื่อถูกฆ่าลงนอนเหยียดกลายซ้ำทำหลับตาใครไม่กล้าแย่เย้ายามเขานอนถือกระทาอำนาจองอาจกล้า เขานำมาวางที่เท้าคราวพักผ่อน เขารักษาอำนาจไว้ไม่แคลนก่อนไม่โอนอ่อนก่อนเจ้าของ ถูกต้องมา เขาผูกลากับองุ่น มุ่นมัดเขา องุ่นเหล้าดีนัก เกินจักหาซักเสื้อผ้าเสร็จสับกับเหล้ายาสีแดงร่าเหมือนเลือดเชือดไหลดิน ดวงตาเขาร้อนแรงสีแดงก่ำ เพราะดื่มร่ำเหล้าไปไม่ส่างสิ้นดื่มน้ำนมฟันขาวคราวเคยชินเป็นอาจินสมอยากมากเหลือเฟือ เซบูลุนจะอยู่ณริมทะเล เห็นจำเจที่นั่นกันทุกเมื่อที่ริมฝั่งช่างนี้มีท่าเรือเขตมากเหลือกว้างไกลถึงไซดอน อิสคาเป็นพ่อที่แข็งแรง ลงนอนแอ่งถุงหนังใช้ต่างหมอนเป็นที่พักผ่อนกายได้หลับนอนแผ่นดินดอนร่มรื่นน่าชื่นชม เขาย่อตนจนพอจะรอรับแบกสิ่งสับฉับพลันบรรทุกผมยอมเป็นทาสงานหนักอย่างสารสมเขานิยมมันนักหักโหมแรง ดานปกครองฝูงชนคนทั้งหลายเขาเป็นนายนำหน้าอย่างกล้าแข็งเขาเป็นเหมือนอิสราเอลไม่เปลี่ยนแปลงต่างพวกแบ่งหลายเผ่าเขาปะปน ดาน เสมือนงูพิษมีฤทธิ์นักด้วยเขามักซุ่มร่างข้างถนนข้างทางเดินฉกกัดสะบัดจนเราผู้คนตกม้าลงมาพลันข้าแต่องค์พระเจ้าของข้าน้อยข้ารอคอยพระองค์ไซด้วยใจมั่นคอยพระองค์เสด็จสู่อยู่ทุกวันช่วยข้านั้นพ้นบาปหยาบสามาน กาดจะถูกพวกต้นเข้าทำร้ายมันแพ้พ่ายเพราะสู้อย่างอาจหาญ อาเชอร์มีที่ดินถิ่นสำราญยั่งยืนนานอุดมสมบูรณ์ดีเขาจัดทำอาหารข้าวหวานพร้อม เรียงรายล้อมจัดสรรกันเต็มที่ถวายพระ ราชันสรรมากมีล้วนของดีน่าเสวยเคยรับรอง นับทาลีเปรียบกวางที่ย่างเหาะวิ่งลัดเลาะเริงร่าตาจับจ้องอิสระเสรีมีสมปองช่างน่ามองน่ารักนักลูกกวาง โอโยเซฟ เปรียบเป็นเช่นลาป่า อยู่ข้างตาน้ำไหลไม่ยอมห่าง ดุจลูกม้าป่าใหญ่ปีนป่ายพลางเดินเหาะย่างเชิงเขาลำเนาไพร นายพรานซุ่มพุ่มไม้หมายสังหารตามล้างผลาญด้วยธนูจู่โจมไล่ แต่ธนูหักยับพับลงไปแขนก็ไม่มีแรงดังแกล้งดึง ด้วยอำนาจ เดชฤทธิ์พระเป็นเจ้าของชนเผ่ายาโคบคะนึงถึงทรงเลี้ยงดูรักษาพารำพึงเป็นที่พึ่งอิสราเอลเป็นศิลา พระเจ้าของบิดาพระผู้ช่วย ท่านทรงอวยพระพรและรักษาประทานฝนเป็นสายไหลลงมาพระสุธาลึกล้ำน้ำนองดินทรงอวยพรครันแม่และน้ำนม ข้าวมีถมดอกไม้หอมไม่สิ้น รับพรจากภูเขาเก่าแก่ดิน พรจากถิ่นภูผาพาชื่นชม ให้โยเซฟได้รับพรเหล่านี้ประดับที่หน้าผากจักสุขสม ท่านปลีกตนเหินห่างจากสังคมแยกชมรมพี่น้องท้องเดียวกัน เบนจามินเปรียบเหมือนสุนัขป่าชอบเข่นฆ่าสัตว์ร้ายไม่หวาดหวั่นเก็บไว้กินตอนเช้าเท่าเย็นครัน ทุกคืนวันชอบฆ่าเป็นอาจิน นี่เป็นชาวอิสราเอล12ตระกูลเป็นถ้อยคำที่บิดาอวยพรเขาให้พรที่เหมาะกับลูกทุกคน เรื่องมรณกรรมและการฝังศพ ยาโคบ แล้วยาโคบสั่งเขาว่า บัดนี้พ่อจะล่วงลับไปตามปู่ย่าตายายแล้ว ฝังพ่อไว้กับบรรพบุรุษของพ่อในถ้ำที่อยู่ในนาของเอโฟรน ชนชาติฮิตไท ที่มักเปลา ทางตะวันออกของมัมเรในประเทศคานาอัน อับราฮัมซื้อถ้ำและที่นาไว้จากเอโฟรนชนชาติฮิตไท ไว้เป็นที่ฝังศพณที่นั้นเขาฝังศพอับราฮัมกับซาร่าผู้เป็นภรรยาไว้ ทั้งฝังไอแซคกับรีเบคาภรรยาของไอแซค ต่อมาเขาก็ฝังเลอาไว้ด้วย ในที่ดินแห่งนั้นซื้อมาจากชาวฮิตไท เมื่อยาโคบบอกลูกๆเสร็จแล้วท่านก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงและสิ้นใจไปตามบรรพบุรุษของท่าน บทที่50เรื่องมรณกรรมและการฝังศพยาโคบต่อนะครับ โจเซฟโผเข้าหาบิดาร้องไห้สะอึกสะอื้นและจูบใบหน้าพ่อแล้วท่านก็สั่งให้แพทย์มาดองศพบิดาไว้พวกแพทย์ก็ทำตามการดองศพตามปกติกินเวลาถึง40วัน แล้วชาวอียิปต์ก็ไว้ทุกข์ให้ท่าน70วัน เมื่อพ้นเวลาไว้ทุกข์ให้บิดาแล้วโจเซฟก็พูดกับบรรดาข้าราชการของฟาโรห์ว่า ท่านช่วยนำความนี้ไปทูลฟาโรห์ด้วยก่อนที่บิดาของข้าพเจ้าจะสิ้นชีวิตท่านได้ให้ข้าพเจ้าสัญญาว่าจะนำศพของท่านไปฝังในอุโมงค์ที่ท่านขุดไว้สำหรับท่าน ในประเทศคานาอัน ขอให้ข้าพเจ้าไปฝังบิดาของข้าพเจ้าเสียก่อนเถิดและข้าพเจ้าจะกลับมา กษัตริย์ก็ตรัสอนุญาตว่าไปฝังศพบิดาของเจ้าเสียก่อนเถิดดังที่เจ้าสัญญาว่าจะทำนั้น โยเซฟก็ไปฝังศพบิดาของท่าน ข้าราชการทั้งหมดของฟาโรห์ผู้มีตำแหน่งสูงในราชสำนักและบุคคลสำคัญสำคัญในประเทศอียิปต์ก็ไปกับท่านด้วยพร้อมกับครอบครัวทั้งหมดของโจเซฟตลอดจนพวกพี่น้องของท่านกับครอบครัวของบิดาเหลือแต่พวกลูกเล็กๆแพะแกะและวัวยังคงอยู่ในแคว้นโกเชน มีรถม้าและคนขี่ม้าไปกับท่านเป็นขบวนใหญ่มาก เมื่อพวกเขามาถึงลานนวดข้าวที่ อาถาด ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของจอร์แดนเขาก็จัดพิธีศพใหญ่โตโจเซฟให้มีพิธีไว้ทุก7วันเมื่อประชาชนชาวคานาอันเห็นพิธีไว้ทุกข์ที่อาถาดก็พูดกันว่านี่เป็นพิธีไว้ทุกข์สำคัญสำหรับชาวอียิปต์ ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงเรียกชื่อที่นี่ว่าอาเบลมิสลาอิมอยู่ทางตะวันออกของจอร์แดน บุตรชายของยาโคบได้ทำตามที่ยาโคบสั่งพวกเขาไว้เขาเชิญศพยาโคบไปประเทศคานาอันนำไปฝังไว้ยังถ้ำในนาที่มักเปลา ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของมัมเร อันเป็นที่ดินซึ่งอับราฮัมซื้อพร้อมกับที่นาจากเอโฟรนชาวฮิตไทไว้เป็นที่ฝังศพหลังจากโจเซฟฝังศพบิดาแล้วท่านกับพวกพี่น้องพร้อมกับทุกคนก็ไปร่วมพิธีฝังศพด้วยกันก็กลับคืนสู่ประเทศอียิปต์ เรื่องโยเซฟรับรองพวกพี่ๆหลังจากบิดาสิ้นชีวิตแล้วพวกพี่ชายของโจเซฟก็ปรึกษากันว่าเราจะทำอย่างไรดีถ้าโจเซฟยังคงเกลียดชังเรา แล้ววางแผนจะแก้แค้นที่เราทำอันตรายเขา เขาจึงใช้คนมาหาโจเซฟพูดว่า บิดาของท่านสั่งเราไว้ก่อนที่ท่านจะสิ้นใจว่า บอกโจเซฟด้วยว่าพ่อขอร้องให้เจ้ายกโทษให้พวกพี่ๆ ที่ทำผิดบาปต่อเจ้าในครั้งโน้น ขอท่านกรุณายกโทษให้พวกเราที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าของบิดาท่าน และเป็นผู้ทำผิดต่อท่านเถิด โจเซฟเมื่อได้ยินคำกล่าวเช่นนี้ก็ร้องไห้ แล้วพวกพี่ๆของโจเซฟก็มากราบลงตรงหน้าท่านกล่าวว่า พวกเรามาอยู่ต่อหน้าท่านขอเป็นทาสของท่าน พวกเขากล่าว แต่โจเซฟ กลับตอบว่าอย่ากลัวไปเลยฉันไม่อาจยกตัวขึ้นแทนพระเจ้า พี่วางแผนทำร้ายฉันแต่พระเจ้าทรงเปลี่ยนให้ร้ายกลายเป็นดีเพื่อรักษาชีวิตของคนเป็นอันมากไว้พี่ๆอย่ากลัวไปเลย ฉันจะดูแลพวกพี่ๆกับลูกเล็กๆของพี่ท่านกล่าวรับรองพวกพี่ๆเป็นอย่างดีด้วยถ้อยคำที่ฟังจับใจ เรื่องมรณกรรมของโจเซฟ โจเซฟอยู่ในประเทศอียิปต์กับครอบครัวของบิดาท่านมีอายุได้110 ปีเมื่อท่านถึงแก่มรณกรรม ท่านมีชีวิตอยู่จนได้เห็นหลานๆคือ ลูกของเอฟราอิม เมื่อบรรดาบุตรของมาคี ลูกของมนัสเสเกิดจากโจเซฟนับเขาอยู่ในวงสกุลด้วยท่านกล่าวกับพวกพี่น้องว่าฉันใกล้จะตายแล้ว แต่พระเจ้าจะทรงดูแลพวกท่าน ไว้อย่างแน่นอนพระองค์จะทรงนำพวกท่านออกจากประเทศนี้ไปสู่ดินแดนที่ทรงสัญญาไว้กับอับราฮัมไอแซคและยาโคบแล้วโยเซฟก็ขอให้พวกลูกๆของอิสราเอลสาบานว่าขอจงสัญญามาสิว่า เมื่อพระเจ้าทรงสำแดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงดูแลพวกท่าน ท่านจะเอากระดูกของฉันที่นี่ไปกับท่านด้วย โจเซฟก็ถึงแก่มรณกรรมเมื่ออายุได้110 ปี เขาเอาศพท่านอาบน้ำยาใส่โลงไว้ ในประเทศอียิปต์ เรามาฟังพระคำในพันธสัญญาใหม่ ต่อเลยนะครับ วันนี้มัทธิวบทที่ 13 ข้อ 31 ถึง 58 เรื่องเมล็ดพืช พระเยซูตรัสเล่าเรื่องเปรียบเทียบอีกเรื่องหนึ่งว่า วิธีการปกครองของพระเจ้าเปรียบเสมือนกับเมล็ดพืชที่เล็กที่สุด ที่มีคนเอามาหว่านลงดิน เมล็ดพืชนี้เล็กกว่าเมล็ดผักทั้งปวง เมื่อเมล็ดพืชนั้นงอกขึ้นแล้วก็ใหญ่กว่าพืชทั้งปวงในไร่ มันโตเป็นต้นใหญ่พอที่นกจะมาทำรังตามกิ่งก้านของมันได้ เรื่องเชื้อขนม พระเยซูตรัสเล่าอีกเรื่องหนึ่งให้เขาฟังว่า วิธีการปกครองของพระเจ้าก็เปรียบเหมือนเชื้อขนมที่พวกผู้หญิงเอามาผสมลงในแป้งหนึ่งทนานจนแป้งนั้นขึ้นทั่วกัน เรื่องพระเยซูทรงใช้เรื่องเปรียบเทียบ พระเยซูทรงกล่าวเรื่องทั้งหมดนี้ให้ประชาชนฟัง เป็นเรื่องเปรียบเทียบอันที่จริงแล้วพระองค์จะไม่สอนพวกเขาโดยไม่ใช้เรื่องเปรียบเทียบพระองค์ทรงกระทำดังนี้ก็สมจริงตามที่ผู้ประกาศพระวจนะกล่าวทำนายว่า เราจะพูดกับเขาเป็นคำเปรียบเทียบ เราจะเล่าให้เขาฟังถึงสิ่งที่เก็บไว้เป็นความลับตั้งแต่สร้างโลก เรื่องพระเยซูตรัสอธิบายเรื่องเปรียบเทียบ ต่อจากนั้นพระเยซูเสด็จไปจากประชาชนเข้าไปในบ้าน พวกสาวกเข้ามาเฝ้าพระองค์ทูลว่า ช่วยบอกพวกเราทีเถิดว่าคำเปรียบเทียบเรื่องข้าวระมานหมายความว่าอะไร พระเยซูจึงตรัสอธิบายว่า ชายที่หว่านเมล็ดพืชชนิดดีได้แก่บุตรมนุษย์ ทุ่งนานั้นได้แก่โลกนี้เมล็ดพืชที่ดีได้แก่ประชาชนที่เป็นพลเมืองในอาณาจักรของพระเจ้าส่วนข้าวละมานนั้นได้แก่ประชาชน ที่เป็นคนของพญามาร ศัตรูที่มาหว่านเมล็ด ข้าวละมานนั้น ก็ได้แก่พญามารนั่นเอง เวลาเก็บเกี่ยวหมายถึงเวลาสิ้นยุค ส่วนผู้ที่มาทำการเก็บเกี่ยวก็ได้แก่ทูตสวรรค์เขากวาดข้าวละมานเผาทิ้งอย่างไร ตอนสิ้นยุคก็จะเป็นอย่างนั้นบุตรมนุษย์จะส่งพวกทูตสวรรค์ออกไปกวาดล้างบรรดาผู้ที่เป็นเหตุให้คนทำบาปและคนที่กระทำชั่วออกไปจากอาณาจักรของพระเจ้า ทูตสวรรค์จะเอาคนเหล่านั้นโยนใส่เตาไฟใหญ่ที่ลุกโชติช่วงคนเหล่านั้นจะพากันร้องไห้คร่ำครวญขบกรามแน่นแล้วประชากรของพระเจ้าจะรุ่งเรืองดุจดวงตะวันในอาณาจักรของพระบิดาใครมีหูก็จงฟังไว้เถิด เรื่องขุมทรัพย์ การที่พระเจ้าทรงเสด็จมาปกครองเปรียบเหมือนขุมทรัพย์ที่ฝังซ่อนอยู่ในทุ่งนา คนที่บังเอิญไปขุดพบเข้าก็เอาดินกลบไว้ดังเดิมเขาดีใจมากจึงกลับไปขายทุกสิ่งที่ตนมีแล้วเอาเงินไปซื้อทุ่งนานั้น เรื่องไข่มุกการที่พระเจ้าเสด็จมาปกครองเปรียบเสมือนคนที่ไปหาซื้อไข่มุกน้ำงามเมื่อเขาพบ ไข่มุกอย่างดีเยี่ยมเม็ดหนึ่งเข้า เขาก็กลับไปขายทุกสิ่งที่ตนมีแล้วเอาเงินไปซื้อไข่มุกเม็ดนั้น สอนเรื่องอวนจับปลา การที่พระเจ้าเสด็จมาปกครองเปรียบเหมือนอวนที่เขาทอดลงไปในทะเลสาบแล้วก็ได้ปลานานาชนิดจนเต็มชาวประมงลากอวนขึ้นมาบนฝั่งนั่งลงคัดปลาออกเอาปลาดีใส่ถังไว้ส่วนปลาที่ไม่มีราคาก็เอาโยนทิ้งไป ในตอนสิ้นยุคก็เป็นเช่นนี้แหละทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็จะแยกคนชั่วออกจากคนดีแล้วเอาตัวคนชั่วโยนลงในเตาไฟที่ลุกโชติช่วงคนเหล่านั้นจะต้องร้องไห้คร่ำครวญขบกรามแน่น สอนเรื่อง สัจธรรมเก่าและใหม่ พระเยซูตรัสถามว่าท่านเข้าใจทั้งหมดนี่แล้วหรือไม่เล่า พวกเขาทูลว่าเข้าใจแล้วครับ พระเยซูทรงชี้แจงว่า นี่หมายความว่าธรรมจารย์ ที่เป็นสานุศิษย์ของพระเจ้าจะยอมให้พระเจ้าปกครองใจเขา ก็เป็นเหมือนเจ้าของบ้านที่นำเอาของทั้งเก่าและของใหม่ ออกมาจากห้องเก็บของเรื่องชาวเมืองนาซาเรตไม่ยอมเชื่อพระเยซู เมื่อพระเยซูทรงอธิบายเรื่องเปรียบเทียบเหล่านี้จบแล้วก็เสด็จจากที่นั่นกลับไปบ้านเกิดของพระองค์ทรงสอนในธรรมศาลาคนที่ฟังพระองค์สอนก็แปลกใจพูดกันว่าเขาไปได้สติปัญญานี้มาจากไหน และไปได้อิทธิฤทธิ์เหล่านี้มาได้อย่างไรเขาเป็นลูกช่างไม้ไม่ใช่เหรอ มีแม่ชื่อแมรี่และมีพี่น้องชื่อยากอบโจเซฟซีโมนและยูดาสไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม พวกน้องสาวของเขาก็อยู่ในเมืองนี้ไม่ใช่หรือแล้วเขาจะไม่ได้ฤทธิเดชเหล่านี้มาจากไหนหนอพวกเขาจึงไม่ยอมเชื่อถือพระองค์พระเยซูตรัสแก่เขาว่า ผู้ประกาศพระวจนะของพระเจ้าย่อมได้รับการยกย่องนับถือจากทุกคนทุกแห่งยกเว้นในเมืองที่ตนเกิดและจากครอบครัวของตนเอง พระองค์ไม่ได้ทำอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่นั่นมากนักเพราะชาวเมืองไม่เลื่อมใสพระองค์ วันนี้จบแค่นี้นะครับ เรามาฟังพระคำต่อในวันพรุ่งนี้ครับ ผมอยากให้พี่น้องฟังผมก็อ่านให้ท่านฟังทุกๆวันเลยนะครับเราจะได้ฟังพระคัมภีร์ทุกๆวัน จบปีสิ้นปีเราก็อ่านพระคัมภีร์เราฟังพระคัมภีร์จบเล่มเลยครับเป็นฉบับ ประชานิยมนะครับสวัสดีครับ